มันคงจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ ในวันนี้นะครับผมขอประกาศนะตรงนี้เลยว่าผมจะรับสมาชิกเข้าแก๊งชิบะเพิ่ม ตอนนี้เนี่ยครับผมอยู่คนเดียวมาสองปีแล้วเว้ยแล้วผมรู้สึกเหงามากๆครับคือเหงาจริงๆอ่ะก็ในวันนี้นะครับพูดตามตรงเลยนะไม่อ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นเลย YouTube มีระบบใหม่เข้ามานะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่เป็นการ support ตัวผมเองด้วยนะครับปกติทุกคนจะ support อยู่แล้วโดยการดูคลิปนะครับมันก็จะได้การดูค่าโฆษณาจากตรงนั้นนะครับมาเป็นเงินนะครับที่ผมใช้เลี้ยงชีวิตผมทุกวันนี้นะครับพูดตามตรงก็จาก YouTube นี่แหละเนาะก็นี่เป็นอีกหนึ่งทางครับที่ผมจะได้รายได้นะครับซึ่งใครที่แบบอยากจะเข้าแก๊งหรืออยากจะสนับสนุนผมก็พูดตรงๆเลยนะครับลิงก์ด้านล่างเนี่ยมันก็เขียนอยู่นะเป็นลิงก์เลยสำหรับสมัครเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูว่าการสมัครมันเป็นยังไงได้อะไรบ้างนะครับก็ไม่ว่าน้องๆจะอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับก็สามารถเข้าแก๊งชิบะได้ไม่จำกัดสปีชีส์ไม่ว่าคุณจะเป็นฉลามปลา กระทูไอ้ปลาทูหรืออะไรนะครับก็สามารถสมัครได้ฮะไม่จำกัดก็นี่บึกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะครับทุกคนเห็นปุ่มสมัครตรงนี้หรือเปล่าผมทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เห็นปุ่มสมัครหรือเล่นในมือถือเนี่ย
โอเคครับ มหกรรมทาร่าส
ก็สาม ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับลิงก์อยู่ตรงนี้เลยเมื่อเด้งมาหน้าตรงนี้แล้วผมจะอธิบายทุกคนได้รับรู้นะครับการสมัครสมาชิกคือการสนับสนุนยูทูบเบอร์หรือว่า caster อีกหนึ่งวิธีนะครับเป็นการที่เหมือนแบบว่าส่งเงินให้เลยแบบตรงๆนะครับแต่อาจจะโดนหักบ้างจาก YouTube นะครับอาจจะไม่ได้เต็มหรอกไม่ได้เต็มแน่นอนนะครับโดนหักอยู่แล้วนะครับอาจจะได้ยี่สิบกว่าบาทเด้อก็เป็นการสนับสนุนโดยตรงนะครับซึ่งมันการที่เราจะตั้งระดับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละช่องจะตั้งเท่าไหร่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตั้งไว้สามระดับระดับลูกแก๊งชิบะนะครับเริ่มต้นสามสิบห้าบาทต่อเดือนเหรียญห้าบาทเจ็ดเหรียญนะทุกคนเป็นการ เป็นการต่อชีวิตให้ผมดำรงอยู่ในแต่ละวันนะครับเงินที่ผมได้จากตรงนี้ผมพูดมาตามตรงผมก็เอามาพาพัฒนาคลิปวิดีโอคอนเทนต์ <coughs> แล้วก็คุณภาพของช่องนะครับพูดตามตรงตอนนี้ยังไม่มีกล้องดีๆไว้ถ่ายคลิปสุ่มเลยนะครับยังใช้กล้องตัว อาร์ เดิมเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วอยู่เลยตอนนี้ก็อยากจะซื้อกล้องใหม่นะก็สนับสนุนมีสามระดับสามสิบห้าบาทต่อเดือนทุกคนจะได้ป้ายนะครับซึ่งป้ายมีหลายสีสีต่างกันยังไงนะครับก็เอาง่ายๆเลยนะมาดูของผมเป็นตัวอย่างอันนี้ผมกดตัวเองนะครับก็จะมีป้ายเท่ๆแบบนี้เวลาคอมเมนต์ซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนที่มาดูช่องผมเนี่ยมีป้ายแบบนี้จังคือหนึ่งร้อยหกสิบคนเนี่ยมีสักร้อยคนก็โอเคแล้วนะครับคือผมจะไม่เลือกปฏิบัติสำหรับคนที่กดและคนไม่กดผมจะคงปฏิบัติเหมือนเดิมแต่แค่อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนผมหน่อยนะครับสงสารบังย่าเด็กตาดำๆคนนี้เถอะคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนผม stream เนี่ยคนอาจจะ donate เป็นพันเลยนะแต่ทุกวันนี้คุณไม่ต้อง donate แบบนั้นก็ได้ครับคุณแค่ช่วยกันแค่สามสิบห้าบาทต่อเดือนเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการที่ผมได้ใช้ในแต่ละเดือนแล้วนะครับก็สมัครสามสิบห้าบาทได้ป้ายนะครับป้ายก็จะเปลี่ยนไปตามอายุของการกดกดเดือนหนึ่งก็เป็นสีเขียวสองเดือนเป็นสีฟ้าสามเดือนสีแดงห้าเดือนสีม่วงปีหนึ่งเป็นสี เหลืองมั้งถ้าไม่แน่ใจนะ ส่วน สอง ปีจะเป็นสีส้ม และทุกคนยังได้อีโมจิสุดพิเศษ Limited Edition ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับสำหรับใช้ในเวลาผม stream สด ทุกคนก็จะได้ใช้อีโมจิเหล่านี้ที่ผมสั่งทำพิเศษมานะครับซึ่งมันมีมากกว่านี้อย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ด้วยเงื่อนไขที่คนกดสมัครผมยังไม่เยอะมากพอเลยเพิ่มอีโมจิไม่ได้นะครับถ้ามีคนสมัครมาอีกผมจะเพิ่มให้อีกเรื่อยๆ ยี่สิบ สามสิบ อันนะครับจะไม่มีที่ไหนได้ใช้มาก่อนเวลาผม stream ทุกคนจะดูเท่มากๆ และผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้อีโมจิเหล่านี้เวลาผมฆ่าได้ก็ให้ทุกคนกดเดบเดบเดบแบบเนี้ยมีแดบมีโกรธมีเอ๋อมีรัก มีแบลแบลแบลมีเปมีไฮมีร้องไห้เห็นไหมนะครับในคลาสต่อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ แนวหน้าแก๊งชิบะก็จะได้รับการเป็นเพื่อนกันใน Facebook แล้วก็มีวิดีโอสุดพิเศษที่ไม่เคยให้ไม่เคยลงให้ดูที่ไหนมาก่อนนะครับเป็นวิดีโออาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันผมออกไปแต่งรถที่ไม่ได้ลงที่ไหนมาก่อนให้ดูนะครับสำหรับคนที่เป็นแนวหน้าชิบะนะครับซึ่งแกนนำก็ได้ดูแบบแนวหน้าเหมือนกัน แต่จะได้มาเพิ่มก็คือเป็นเสื้อก็ได้เป็นเพื่อนกันในทุกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter หรือว่าโซเชียลมีเดียไหนที่ตามก็ตามที่ผมเล่นเพื่อนในเกม ROV Free Fire ก็ได้เป็นนะครับแล้วก็ได้เข้า Discord แล้วก็อื่นๆที่ผมยังคิดอยู่ในอนาคตสำหรับลูกแก๊งชิบะไม่ต้องน้อยใจนะครับที่ไม่มีสิทธิพิเศษมากมายเหมือน หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย สิ่งหนึ่งที่ผมให้กับทุกคนเลยก็คือกลุ่ม Facebook นะครับที่เป็นกลุ่มของแก๊งชิบะไม่ว่าคุณจะสมัครยศไหนมา คุณก็ได้เข้ากลุ่มแก๊งชิบะนะครับและนี่ก็คือกลุ่มของเรานะครับนะครับนี่เป็นกลุ่มของเราที่ผมสั่งเอ้ยสั่งทำอะทำขึ้นมาเพื่อรองรับแก๊งชิบะนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสมัครกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในคลิปวันนี้ผมไม่ได้มาแค่เขาเรียกว่าเชิญชวนให้คนมาสมัครอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ROV มีตัว Chest Spirit มาใหม่นะครับเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ปกติมันจะมี เอส อาร์ อย่างเดียวนะปกติผมใช้ Chest Spirit ในอ่าคาราโนเป็น เอส อาร์ นะครับเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับชิบะเรียวมะอินุชิบะอินุเรียวมะตอนนี้มี เอส เอส อาร์ เข้ามาเป็นอ่าชิบะสุดน่ารักนะครับเป็นเหมือนสกิลูบูนะในแต่ละ Chest Spirit เนี่ยก็จะมีการแฝงด้วยเขาเรียกว่า ลักษณะของตัวละครใน ROV นะอย่างชิบะตัวนี้นะครับจะเป็นลูบูชิบะตัวนี้เป็นแอตทิดชิบะตัวนี้เป็นคิวเลนชิบะตัวนี้เป็นแรดชิบะตัวนี้เป็นแอดเน็ตนะครับตัวอื่นๆผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาลุ้นชิบะอินุ เอส เอส อาร์ กันนะครับซึ่งเลเวลสามจะเป็นแบบนี้นี่โคตรเท่เลยครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับไปผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดไปที่สิบกล่องเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าได้ยากแค่ไหนแต่อัตราการได้เปอร์เซ็นต์ เอส เอส อาร์ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือน้อยโคตรอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนโอกาสหนึ่งในร้อยอ่ะปักโอเคเหรียญ Chest Spirit เอส เอส อาร์ มันต้องใช้กี่เหรียญวะเนี่ยอ่าต้องเข้าไปดูในกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าอ่ะได้แล้วเหรอแค่เหรียญเดียวเหรอแค่นี้คือได้เลยปะหรือว่าอะไรแป๊บนึงนะครับมันบักบักเนี่ยเออเมื่อกี้ผมได้แล้วเหรอ Chest Chest Spirit เอาได้แล้วจริงๆครับทุกคนนี่ไงดูดิได้ Chest Spirit มาแล้วแต่ว่าเรายังคงอัพเลเวลของเจ้าตัวนี้ไม่ได้เราจะอัพเราต้องทำยังไงอ๋อต้องมีซ้ำดังนั้นเราควรควรไปทำยังไงเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีอัพเลเวลมาก่อนมันแลกไม่ได้ อ๋อจำกัดจำกัดโอเคแลกได้ครับเดี๋ยวเราต้องสุ่มให้ได้แบบเดิมเนี่ยทั้งหมดหกอันนะครับงั้นเดี๋ยวเรากดลากไปเลยแล้วกันสามสิบ สามสิบกล่องโอ้โห ได้ เอส อาร์ มาอันเดียวเองอะคือเมื่อกี้ดวงดีแน่ๆเลยอะอีกสิบห้าอันฮะผ่านคูปองเล่นนี่ โอ้โห ไม่ได้ เอส อาร์ เลยแต่รู้สึกว่าเหรียญธรรมดาก็สามารถเอาไปแลก เอส อาร์ ได้นะมันมองไม่ค่อยเห็นนะว่ามันคืออะไรโอเคตรงนี้นะครับเอามาแลกแล้วก็แลกตรงนี้มันหนึ่ง สองสามสี่ห้าอีกสองที่ฮะท่านผู้ชมไม่ไกลเกินเอื้อมเราครับในการอัพ Chest Spirit แต่ใช้คูปองเยอะพอสมควรดังนั้นใครที่จะสุ่ม Chest Spirit ตัวนี้ก็ ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับโอเค โอ้โหได้มาเกินได้มาเกินเลยเอ่อโอเคโอเคครับเกินมาอันหนึ่งด้วยซ้ำไปนะเหรียญธรรมดานี่เยอะจัดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวแลกเป็นอันนี้ไปแลกเป็นอันนี้ไปโอเคครับตอนนี้ก็น่าจะรับน่าจะอัพ Chest Spirit ได้แล้วนะครับโอเค โอเคเรียบร้อยนะครับดูความน่ารักของตัวนี้ดีทุกคนคือโคตรน่ารักอะนะครับสำหรับ Chest Spirit ชิบะอินุลูบูนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายมากกว่านี้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้และหวังว่าทุกคนจะเข้ามาร่วมแก๊งผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ Yataliban ขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย